สวัสดีครับ ผมนายชันชัยอาจเอื้อ นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาพัฒนาสังคม โดยวันนี้เราอยู่ที่หมู่ที่ แปด บ้านหาดสะเหลา ตำบลเขาดิน อำเภอเก้าเลี้ยว จังหวัดนครสวรรค์ โดยกลุ่มที่เราศึกษาคือกลุ่มผู้ผลิตและแปรรูปสมุนไพร หรือหาดสะเหลาภูมิปัญญาไทยครับ
จากการศึกษาในรายวิชาต่างๆ ในชั้นเรียนปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นเรียนปีที่ สาม การศึกษาและวิเคราะห์ การศึกษาปัญหากับการพัฒนาสังคม การจัดการตนเองของชุมชน และการวิจัยเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วม พวกเราได้นำความรู้มาปรับใช้ในการลงพื้นที่ ทำให้ทราบถึงบริบทของชุมชน ปัญหา ความต้องการ และศักยภาพของชุมชน จึงเกิดแนวทางการแก้ไขปัญหา ด้วยกระบวนการวิจัยแบบมีส่วนร่วม เพื่อนำไปสู่การพัฒนาชุมชนแบบยั่งยืน โดยการศึกษาและวิเคราะห์ชุมชน พวกเราได้เล็งเห็นถึงศักยภาพที่สำคัญที่โดดเด่นของชุมชนบ้านหาดสะเหลา ทั้งในด้านศิลปะวัฒนธรรม ประเพณี เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม และภูมิปัญญาสมุนไพรที่ชุมชนนำมาใช้เพื่อการแก้ไขปัญหาด้านคุณภาพชีวิตในยุคสังคม New Normal สู่ความยั่งยืน
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวสวนป่าสมุนไพรกันนะคะทุกคน พี่เอสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
และนี่นะคะคือพี่เอค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้เกี่ยวกับทางด้านยาและสมุนไพร เลยได้ฉายาว่าเป็นหมอยาของหมู่บ้านหาดสะเหลาค่ะ
แล้ววันนี้ไปไหนกัน
หนูอยากให้พี่เอพาไปสวนป่าสมุนไพรค่ะ
อ่างั้นได้ปะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราพาไป สวนป่าที่เดินผ่านมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสมุนไพรหมดแหละแต่แค่เราไม่รู้
ค่ะ เป็นบางอันที่พวกหนูไม่ค่อยรู้จักใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวพาไปดูสมุนไพรตัวที่มันเด็ดๆหลายๆตัว
อ๋อ
อ่าที่เห็นดอกขาวๆเห็นดอกไหม
ค่ะเห็นแล้วค่ะ
อ่าเรียกว่าสาบเสือ
สาบเสือ
อ่าอันนี้เรียกว่าสาบเสืออ่าแล้วก็สาบเสือเนี่ยหน้านี้มันจะออกดอกใช่ไหมแล้วมันก็จะไปจดเป็นน้ำผึ้งเดือนห้าพวกผึ้งอ่ะมันจะมาเก็บเกสรอันนี้น้ำผึ้งที่แพงที่สุดในโลกคือน้ำผึ้งจากดอกของสาบเสือซึ่งในสาบเสือมีสารแอนตี้พวกแบคทีเรียและไวรัส
ค่ะและนี่นะคะคือสมุนไพรที่เราเก็บมาจากสวนป่าสมุนไพรค่ะ โดยสมุนไพรที่เราเก็บมานะคะ จะทำเป็นลูกประคบสดค่ะ โดยจะมีพี่เอนะคะ เป็นคนอธิบายวิธีการและขั้นตอนการทำทั้งหมดค่ะ
จากสมุนไพรในชุมชนนำมาสู่การทำลูกประคบที่เป็นการผสมผสานกันระหว่างภูมิปัญญาชาวบ้านกับการแปรรูปของสมุนไพรที่ง่ายและสะดวกต่อการใช้งาน นอกจากนี้ในปัจจุบันชุมชนบ้านหาดสะเหลายังมีการแปรรูปสมุนไพรเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่นำสมุนไพรมาเป็นยาเช่น การทำน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่มีสรรพคุณช่วยเพิ่มความกระชุ่มกระชวยให้กับร่างกาย ช่วยการขยายหลอดเลือดและป้องกันการเกิดโรคหัวใจ และยังมีส่วนช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง มีส่วนช่วยในการรักษาโรคเบาหวาน เนื่องจากมีธาตุเหล็กหรือแกงมะพร้าว ซึ่งมะพร้าวอ่อนมีวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นสำหรับร่างกายอย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซี วิตามินบี กรดอะมิโน ธาตุแคลเซียม ธาตุแมกนีเซียม ธาตุฟอสฟอรัส หรือธาตุอื่นๆ และยังมีไขมันที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายอีกด้วย ซึ่งร่างกายสามารถดูดซึมได้ดี โดยความยั่งยืนที่จะเป็นกระบวนการการเรียนรู้ที่น้องๆนักเรียนในชุมชนได้ศึกษาและรับรู้ทุนของชุมชนที่มีอยู่และการรู้จักนำมาปรับใช้ในชีวิต ตลอดจนกระบวนการการพัฒนาทำให้ชุมชนได้เห็นถึงศักยภาพของตนเอง จนสู่การปรับใช้และเกิดการพัฒนาที่มีคุณภาพชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีความกินดี อยู่ดี มีความสุข และสามารถพึ่งพาตนเองได้